กูเป็นห่วง
สายไร้บาทนะเว้ยฮะมึงไม่ใช่มึงมาเป่าอย่างงี้มึงจะเป่ากีตาร์เลย
ตู้ มึงจะเล่นอะไรมึงบอกพี่เขาเร็ว
ตู้ เมียมึงนอนยังเนี่ย
ฮาเวซ่า
F F F เขาเล่น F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 
ขอเพลงสุดท้ายแล้วกันนะครับ
เฮ้ย กองมันลงไม่ได้ว่ะน้องเขามองคีย์มึงดูคอร์ดมึงเนี่ยเขามอง
มึงเล่นคอร์ดอะไรวะตู่
มึงมาเต้นกับกูดีกว่าไหม
ให้น้องก็เล่นตู เดี๋ยวมึงร้องโกมึงร้องโกมึงให้น้องก็เล่น
โอ้ยตู่มาร้องนี่เขาร้องเพราะเพลง
มึงร้องโกร้องโกไอเวตายเดี๋ยวให้น้องก็เล่น มึงกองก็เล่นไม่ถูกเนี่ย มึงไอ้ห่ามัน
เอากูหอนไม่ถูกเลย
กูร้องไม่ถูกเลยเว้ย
โอเคโอเค
ไม่
โชว์
อันนี้เซิร์ฟเฉยๆว่า
ตัวอย่าง
เพื่อนเล่น Highway Star ได้นะ
โอเค
โอเค